สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงผู้ที่ไม่ผ่านการลงทะเบียน และสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ในวันที่ สิบเก้า เมษายนค่ะ นายธนกร วังบุญคงชนะ เลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ได้กล่าวไว้ว่า สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกัน ที่ต้องการรับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท แล้วผลการลงทะเบียนไม่ผ่าน ให้รอวันอุทธรณ์ และย้ำว่ารัฐบาลไม่ทิ้งประชาชน และใช้คนมหาดไทยเดินตรวจสอบผู้อุทธรณ์ หากข้อมูลถูกต้องจะจ่ายเงินเลยทันที ห้าพัน บาท ตอนนี้เราเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ทางเราก็เร่งระบบให้ทำการจ่ายเงินไวๆ ซึ่งการอุทธรณ์ครั้งนี้เราจะใช้กลไกของกระทรวงมหาดไทย จะช่วยได้เป็นอย่างดี เพราะจะเจอผู้ที่ยื่นอุทธรณ์ ตรวจสอบเสร็จก็จะได้จ่ายเงิน ห้าพัน บาท ได้ทันที ผมเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน การอุทธรณ์จะมีในวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบ เมษายนนี้ ทุกคนก็เดือดร้อนกันหมด รัฐบาลก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เห็นได้จากวันนี้ที่มีพ่อแม่พี่น้องไปร้องเรียน ผมเข้าใจอารมณ์ ไม่มีรัฐบาลไหนทอดทิ้งประชาชน ขอให้มีสติและเข้าใจ การอุทธรณ์นั้นจะไม่ใช้ระบบฐานข้อมูลในระบบแล้ว เราจะส่งเจ้าหน้าที่จากกระทรวงมหาดไทยไปตรวจสอบทันทีว่า ผู้ที่ลงทะเบียนทำอาชีพอะไร เช่น มีพ่อค้าแม่ค้าอยู่ที่สุไหงโกรก เมื่อเจ้าหน้าที่ของมหาดไทยลงไปตรวจสอบก็พบว่าขายของอยู่จริง ก็จ่ายเงินให้เลย ห้าพัน บาท ไม่ต้องกังวลไปนะคะ ถ้าหากพี่น้องประชาชนได้ลงทะเบียนไว้ถูกต้อง ก็มีสิทธิ์ได้รับเงิน ห้าพัน บาทแน่นอนค่ะ